สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับไบค์เช่นเคยนะครับ จากร้าน BBK จักรยานไฟฟ้าญี่ปุ่นมือสองนะฮะวันนี้ผมพามาดูนะครับ จักรยานเท่ๆอีกแล้วนะฮะตัวนี้เป็น Bonita ตัวใหม่นะผมพูดเลยว่าตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเขาซ่อนแบต ในเฟรมอ่าดูนะฮะและตัวถังอลูมิเนียมด้วยครับ น้ำหนักไม่หนักมากอ่ะมาดูเกี่ยววงล้อครับ วงล้อเป็นอลูมิเนียม สอง ชั้นนะครับ ยี่สิบ นิ้วทั้งหน้าทั้งหลัง อันนี้เป็นขับเคลื่อนด้วย hub motor ล้อหลังนะครับ มีเกียร์ speed ทั้งหมด หก speed นะครับผม ตัวนี้ผมพูดเลยว่าโคตรสวย อ่ะ มาดูเรื่องเกี่ยวกับรถพับได้นะฮะ ตรงนี้มีพับตรงกลางได้ครับ แล้วก็พับคอได้ รถพวกนี้สามารถเอาขึ้นรถเก๋งได้ทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะขนาดเล็กแค่ไหนนะครับ ก็สามารถเอาขึ้นได้เลยนะฮะ โอเค มาดูเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าครับ ระบบไฟฟ้านะครับ แบตตัวนี้จะเป็นแบตใหม่นะครับ สามสิบหก โวลต์เลยนะฮะที่เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ระบบทำงาน สาม ระบบมีบิดไฟฟ้า ปั่นผ่อนแรง แล้วเวลาแบตหมดก็ปั่นธรรมดานะครับผมหน้าปัดก็จะขึ้นเป็นโชว์แถบแบตเตอรี่นะครับ ว่าแบตเตอรี่ใช้งานไปแล้วเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นระดับความเร็วนะครับ มี สาม ระดับนะฮะโอเคครับ เรียบร้อย ถ้าใครสนใจก็ลองโทรสอบถามหรือทักมาทางเพจได้เลยนะครับ วันนี้ทางร้านไปแล้วครับสวัสดีครับ